ของพี่สุระไหมครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับมาเดี๋ยวเชิญด้านในครับมา อันนี้มากี่ท่านครับเนี่ยมา ห้า สาม ห้าคนมาแล้วคนนี้ได้เลิกเที่ยง <laughs> เดี๋ยวเอาเก้าอี้มาเสริมให้5คนนี้ก็จะเป็นคันที่2นะของพี่ต่ายก็จะเป็นของคุณพี่สุระจำนงสุขนะครับ SFC จากละหานทรายอันนี้ได้เลิกเที่ยง ได้เลิกเที่ยงก็เดี๋ยวพี่ต่ายให้มาก่อนเพราะว่าเดี๋ยวต้องดูแลพาทำนู่นทำนี่ก่อนให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวมีทีมงานดูแลต่อ ไปครับเดี๋ยวเตรียมไปไหว้เจ้าที่นะครับมาเชิญครับ ไหนล่ะคุณพ่อไปไหนล่ะ ไปข้างนอกไปรอฝั่งนู้น <laughs> แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาของพี่สุระนะ ไปไหว้เจ้าที่ ไหนมายัง เดินไปไหน <laughs> ก็เดี๋ยวของพี่สุระอันนี้ไว้นะครับก็แยกเป็น5ดอกกับ9ดอกนะมาเดี๋ยวไปไหว้ <laughs> มัวแต่ตามกัน <laughs> ที่เป็น5ดอกนะครับ จะอยู่ขวามือนะครับแล้วก็ที่9ดอกจะอยู่ซ้ายมือนะมาเลย ที่มาด้วยก็จะเป็น ลูกชายกับลูกสาวน้องหนึ่งนะน้องหนึ่งจะเป็นผู้ชายแล้วก็ลูกสาวจะเป็นน้องแพมน้องแพม เพิ่งเปลี่ยนเรียนปวสกับกำลังจะจบม.6 อ่ะ อันนี้น้องหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นคุณพี่สุระนี่เอง ไปแล้วก็เดี๋ยวไปรอที่รถนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปที่รถกัน จับไปเดี๋ยวถ่ายรูปครับมาเชิญเลย แยกนะครับยืน อย่างละ ฝั่งหนึ่งสองฝั่งหนึ่งสามก็ได้ครับ ฝั่งนี้สองก็ได้มา ของน้องแพมเหยียบมาอีก โอเคครับ ของพี่สุระขยับมาตรงนี้ครับ ขอโทษนะครับ กระเป๋าไม่ยอมวางเลยให้ตายถือกระเป๋าให้ก่อนไหม <laughs> สำคัญขยับไปนิดนึงครับขยับไปนิดนึง กระเป๋าเงินล้านอีกนิดนึงครับเข้ามาตรงนี้นิดนึงครับเข้ามาอีกเข้ามาอีกเข้ามาอีกอีกนิดนึงครับ โอเค ใครจะถือกุญแจ เอา น้องหนึ่งถือ อิสระถือนี่นะ มามองกล้องนะทีนี้ โอเคครับ1 2ครับ1 2รถใหม่กดไลค์ครับผม ครับ1 2ครับ1 2เดี๋ยวค้างไว้ก่อนนะแป๊บหนึ่งนะ ก็ลูกค้าเริ่มทยอยมาแล้วนะ ตอนนี้ก็ประมาณสัก 10:30แล้วก็เดี๋ยวพี่ต่ายต้อง แล้วลูกค้ามาดูรถเยอะด้วยฝั่งนู้นก็ลูกค้าก็ทยอย ไปแล้วนี่พี่ไก่ <laughs> ยังไม่ไป <laughs> พี่ไก่ไลน์มาถามว่าไปแล้วนี่พี่ไก่ต้องไปรับไง รับมอบ ไปไหนล่ะ พี่สุราครับผมรับมอบ นี่ครับดอกไม้ อันนี้ก็จะเป็นดอกดาวเรืองนะครับก็ขอให้รวยรวยเฮงเฮงเจริญรุ่งเรืองเหมือนดอกดาวเรืองนะครับ สวยมากมาเดี๋ยวเรามาไหว้ที่รถกันเดี๋ยวจะพาไหว้ให้เรียบร้อย เอาฝั่งนู้นพิชิตไม่ใช้นั่นหรอปะ โอ้ลืมกุญแจอยู่กับลูกค้า <laughs> ตกช่วยกันประคองช่วยกันประคอง กุญแจมีอยู่2ดอกนะครับอย่าทำหายนะครับแล้วก็ไอ้ตัวแผ่นเพจเนี่ยรักษาไว้ดีๆมันจะมีโค้ดของกุญแจอยู่เนี่ยอันเล็กๆเนี่ย นะครับ กุญแจหายติดต่อศูนย์เลยอย่าไปปั๊มเองเนอะ โอ้ภายในก็สวยมากสวยมาก นะใครจะเข้าไปไหว้ นะมาท่านหนึ่งเข้าไปไหว้เดี๋ยวไปไต่ถือให้เอาต้องเรียกน้าต่ายสิเพราะอายุห่างกันเยอะ
ถึงได้บอก
หันหน้ามองกล้องนิดนึง โอเคครับโอเคครับ เดี๋ยวแพมมาถ่ายตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวน้าต่ายไปอยู่ฝั่งโน้น โอเคครับอธิษฐานเลยนะรวยๆเฮงๆนะครับออกรถไปก็ ทำนาค้าขึ้นนะครับผลผลิตก็ได้กำไร
จั่งซั้นล่ะ ให้คำให้คูณให้มันหมานให้ร่ำให้รวย เดินทางไปก็คุ้มครองปลอดภัยคือกัน
ก็เดี๋ยวพอถ้าเสร็จแล้วใช่ไหมครับไอ้ที่เป็นพวงใช่ไหมครับแล้วก็แขวนด้านบนเนาะ ที่เป็นช่อเราก็เอาวางไว้ด้านหน้านะครับ เพราะหนึ่งเปิดนะยังเปิดบลูทูธยังครับ เปิดนะเปิดบลูทูธนะ แล้วก็ตัวนี้มันจะมีไอ้ตัวเนี้ย ตั้งค่า แล้วก็บลูทูธ แล้วก็เพิ่มอุปกรณ์ ค้นหาอุปกรณ์ ของหนึ่งนี่ชื่อบลูทูธอะไรครับ อันที่สอง V2025 นี่นะ เอากด หนึ่งอย่าลืมกด ไอยอมรับนะถ้ามันเจอแล้วอะ แต่หน้าตายกดยอมรับที่หน้าจอให้ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วถ้าเครื่องต่อไปก็ทำอย่างนี้ เหมือนกันตัวเกียร์ งงไหมเคยนั่นไหมได้อยู่เนาะ ครับก็เกียร์1เกียร์2 3 4แล้วก็เข้าปกตินี่แหละแต่ว่ามันจะแตกต่างที่เกียร์ถอยหลังตรงที่เราต้องมากดไอ้ตัววงแหวนตัวนี้ก่อนแล้วก็ดันมาให้สุดแล้วก็ขึ้นไปด้านบนเวลาที่เข้าเกียร์ถอยหลังเนาะ เนี่ย กล้องมองหลังไม่จะทำงาน แต่ว่าถ้าหนึ่งไม่กดวงแหวนใช่ไหมครับ มันก็จะมาสุดแค่เกียร์1เกียร์2แค่นี้แหละ โอเคก็เดี๋ยวน้าต่ายจะไปส่งรถลูกค้าเราไปมาดเนาะก็เดี๋ยวจะมีทางทีมงานคอยส่งมอบให้ตอนเที่ยง นะครับพิสุระอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วก็เหลือแค่ใบเสร็จแค่นั้นเองนะครับก็ขอบคุณมากๆนะรวยๆเฮงๆก็ ต่ายก็เดี๋ยวส่งมอบตรงนี้เดี๋ยวจะมีน้องทีมงานคอยส่งตอนที่พี่สุระออกไปตอนเที่ยงอันนี้เดี๋ยวต่ายก็จะเอาไอ้สปาร์คไปส่งลูกค้าเราไปมาดลูกค้ารอ ครับผมครับผมก็ฝั่งนี้นะเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 เกรด M นะเอ้ยไม่แน่ใจว่าเป็น M หรือว่าเป็น ZT ก็กำลังจะออก ในคันนี้ 1.9 หรือ 3.0 1.9 คันนี้ 1.9 1,40,000 บาทนะครับก็กำลังจะส่งมอบแล้ว ใบเสร็จได้แล้วครับผมเดี๋ยวพี่สุระเซ็นรับใบเสร็จนิดนึงนะ อันนี้จะเป็นพรบนะครับประกันภัยชั้นหนึ่งคุ้มครองแล้วนะแต่ว่ากรมธรรม์จะรอประมาณสักเดือนหนึ่ง ตัวนี้จะเสร็จตรงนี้นะครับขออนุญาตชี้ อันนี้ก็รอส่งมอบ อันนี้ก็จะเป็นทางทีมงานนะครับที่มากับของพี่สุระนั่นเอง
เป็นเช่นบ่
เส้นครับผมสองอัน
อยู่ตรงไหนบ้าง
นี่ ตรงนี้สองที่ครับสองที่ ฝากถ่ายหน่อย ก็เดี๋ยว คนนี้นะครับก็จะเป็น น้องหนึ่งนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพอตอนเที่ยงเนี่ยลูกค้าได้เลิกตอนเที่ยงก็ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ส่งมอบสวัสดีลูกค้าขอบคุณลูกค้าเนาะก็เดี๋ยวยังไงอันนี้ก็เรียบร้อยยังไงขอบคุณมากๆนะรวยๆเฮงๆครับผมเดี๋ยวนั่งรอนิดนึงเนาะเวลาหมด โอเคขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวถ่ายก็ขอตัวก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปส่งที่เราไปบ้านต่อขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ อย่าลืมฝากลูกค้าด้วย เนี่ยจำลูกค้าได้ไหม
ลูกค้าไปทานข้าวก่อนไหม